ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเป็นปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมค่ะหรือว่าข้ออักเสบนะคะซึ่งเป็นกันเยอะมากๆนะคะปัจจุบันในผู้สูงอายุนะคะตอนนี้ปานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะแล้วก็ท่านเป็นประธานกรรมการและก็กรรมการบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะว่าในปัจจุบันประชากรไทยเป็นโรคนี้กันเยอะไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องอายุ 50 ขึ้น
ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
แต่อายุผู้สูงอายุนะครับหลังจากปรับเปลี่ยนฮอร์โมนแล้ว
ค่ะ
ผมว่า 50% นะของคนที่ผู้หญิงอายุ 50 อ่ะ
อืม
เพราะ เราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆพ่อแม่เราพี่น้องเราอายุเยอะแล้วก็จะบ่นว่า
อืม คืออาการก็จะปวดเข่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คนที่ไม่เคยปวดอาจจะไม่รู้ว่ามันทรมานขนาดไหน
อืมค่ะ
แต่จากที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าเมื่อเราทำให้ท่านเหล่านี้อาการหายไป โอ้ทำบุญเยอะมากเลย
อืม
นะฮะรู้สึกดีใจมากเขาเข้ามาแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
นะขอบคุณเรามันก็เลยทำให้เกิดกำลังใจต่อไปว่า ถ้าเราได้มีโอกาสที่จะพูดถึงงานวิจัยของเรา ได้ให้กว้างขวางขึ้น
ค่ะ
เราก็จะมีโอกาสได้ช่วยคนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันไม่สร้างเลยมีแต่เสื่อมนะครับข้อเข่าก็เหมือนกันนะข้อเข่าเราดูรูปภาพตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ข้อนี่คือภาพของเข่านะฮะทางด้านซ้ายและขวา นะฮะ และที่ดูที่รูปทางขวาแล้วกันนะครับที่มีชี้นี่นะฮะที่อักษรชี้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นว่าข้างขวาเนี่ย ด้านหนึ่ง จะมีกระดูก2ชิ้นน่ะมันติดกัน
อืม
ทุกๆข้อ ในร่างกายของเราจะมีกระดูก2ชิ้น เคลื่อนไหวแล้วก็เสียดสีกันอยู่
ค่ะ
แต่ในทุกๆข้อมันที่กระดูก2ชิ้นก็จะมีผิวข้อหรือที่เรียกว่ากระดูกอ่อน ป้องกันการขัดเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีจนกระทั่งอักเสบนะครับทีนี้เมื่ออายุมากขึ้นหรือใช้งานมากขึ้น
อืม ค่ะ
กระดูก อ่อนหรือกระดูกผิวข้อมันสึกไปกระดูกมันก็ชิดกันเข้า
ค่ะ
มันชิดกันเข้าเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็ขัดกัน มันก็เกิดการอักเสบนะครับ
อืม ค่ะ
งั้นเราจะทำอย่างไร สิ่งที่เราจะต้องทำในกรณีอย่างนี้นะฮะเพื่อให้เขาหายเจ็บก็คือประการแรกทีเดียวลดอาการอักเสบ นะลดอาการอักเสบ แล้วก็สอง สร้างผิวข้อนั้นขึ้นมาใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่จะลดอาการอักเสบหรือลดอาการปวดเขาก็ใช้ยากัน
อืม
ยาต้านการอักเสบนะฮะยาลดปวด
ค่ะ
แต่พอใช้ไปเนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ
มันก็เหมือนกับแค่รักษาอาการปวดทั่วไปอะไรชั่วคราว
ชั่วคราวครับงั้นได้ ถ้าหากว่าเราทราบว่าอาการเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจาก ภาวะในร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะที่ไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน เมื่อเราที่เราพูดถึงอายุเยอะนะฮะ
ค่ะ
พออายุเยอะแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ กรณีนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเริ่มทำงานเยอะเกินไปหลั่งสารเยอะเกินไป กรณีที่ข้อเข่ามันเจ็บนะฮะมีการทำลายมวลกระดูกโดยเฉพาะกระดูกอ่อนนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นจากที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
สารที่หลั่งเยอะเกินไปตรงนี้ก็มีสาร3ตัว TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 เป็นที่รู้กันในของนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่า สารทั้ง3ตัวเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเมื่อมันลดลงอาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงได้นะครับจากการที่เราใช้สารสกัดจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก เฉพาะ องค์ประกอบที่สามารถทำงานกับเม็ดเลือดขาว ให้ไปปรับการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะเข้ามาแล้วก็ใช้กับ ผู้มีปัญหามันทำหน้าที่อย่างไรนะครับ คนที่มีปัญหาที่บอกว่ามีการ หลั่งสาร3ตัวนี้เยอะเกินไป
ค่ะ
เราก็มีการใช้สูตรสูตรหนึ่งนะฮะผสมกันแล้วทดสอบ ในกลุ่มอาสาสมัครนะครับที่ไม่มี ปัญหานะฮะแต่ว่าใช้แคปซูลแป้ง
ค่ะ
เป็นตัวควบคุมนะฮะเราจะพบว่าสาร3ตัวเนี่ย
ค่ะ
ระดับมันควรจะเป็น มาตรฐานอย่างนี้นะครับ แคปซูลที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ทดสอบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยนะครับเพราะเมื่อเราวัดไปเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็วัดดูว่าสารเหล่านี้มันมีมากน้อยอย่างไรเราก็พบว่าหลังจากวันที่ 15 ตัวแรก
อืม
มันเหลือแค่
ลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ
7% ครับ 93% ทีเดียว
ค่ะ
ตัวที่2เหลือ 65% และตัวที่3เหลือ 50% สารซึ่งเป็นต้นตอของปัญหา
อืม ค่ะ
มันลดลงไปอย่างเนี้ย
อืม
อาการมันจะดีขึ้นไหม
อืมค่ะ
นะครับนี่คือการใช้หลักของวิทยาการภูมิคุ้มกัน ในการช่วย ปรับระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหา แล้ว มันก็ไปแค่ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว ไม่ใช่เป็นยาแก้ปวดแล้วข้อมูลที่บอกว่าไอสาร3ตัวเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูก ผมก็ไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขายืนยันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันไปเคาะดูอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีการยืนยันชัดเจนนะครับ
อืม
ทำไมพอใช้ไปแล้วเขาไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกเลยทำไมหรือก็บอกว่าหายปวดหายปวดแค่นั้นแล้วไหนบอกว่ามันเสียดสีกันนะมันก็ยังเสียดสีกันตลอดใช่ไหม ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้ามาในแคปซูลเนี่ยคือสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก องค์ประกอบที่ใส่เข้าไปนั่นนะมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน สร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคอลลาเจนชนิดที่2นะซึ่งก็คือกระดูกอ่อนนั่นเอง
อืม อืม
ขึ้นมาระหว่าง ข้อตรงนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้การเสียดสีเนี่ยมันลดลงไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจ ทันที่เราใช้แคปซูลมันการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นแล้ว สร้างไปนานๆมันก็ ไอการเสียดสีกันมันก็ลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้นานขึ้นกระดูกอ่อนนั่นก็สร้างมากขึ้นมากขึ้นแล้วภาวะที่จะสร้าง